วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ตีหม้อครับผม
<laughs> มาทำอะไรนะ
ส่งรถส่งรถแหม
<laughs> บอกเมียว่ามาทำอะไร
นี่เลย
<laughs> วันนี้ก็เลิกงามยามดีครับ ส่งรถด่วนนะครับ คลิปลงเมื่อเช้าวันนี้ส่งแล้วครับ ก็จะเป็น Civic EK ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปทุมธานีครับ เดินทางมาตั้งแต่ตี 4ก็เอารถมา 2 คันครับ ก็จะเป็น Civic EK ที่ผมต้องไปส่งลูกค้านะครับ คันนี้เลย นี่นะครับ Civic EK คันนี้ผมต้องไปส่งลูกค้านะครับ ที่ปลายทางก็คืออำเภอ สามโคก ปทุมธานีนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Civic Lev เป็นเครื่อง 1,600 cc ครับ เป็นตัว D16Y8 นะครับ เกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ เกียร์อัตโนมัติ เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Lev ด้วยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ผมรีวิวไปแล้วนะครับ คลิปล่าสุดก็คือส่งด่วนเลยที่จังหวัดปทุมธานีครับ ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่มัดจำกันเข้ามา 10,000 บาท แล้วก็ผมวิ่งจัดส่งให้เลยนะครับ ขอบคุณที่เชื่อใจมากนะครับสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนกันนะครับคันนี้เลย ขับมาความร้อนปกติครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าผมเดินทางมาก็ประมาณ 300 กว่ากิโลแล้วนะครับ ผ่านครับ พักรถกันก่อนนะครับ หาอะไรทานกันก่อน แล้วก็เดินทางต่อครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้า
โอเค ไปอ่ะ
เพิ่งลงคลิปเมื่อเช้านะครับคันนี้เพิ่งลงคลิปเมื่อเช้าครับ เดี๋ยวประมาณ กี่โลพี่
10 โลอ่ะ
10 โลครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้คลิปนี้ EP นี้ก็เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ คือจริงๆอ่ะมันก็ส่งด่วนครับ ส่งด่วนมาก เพราะว่ารถคันนี้ก็ได้เก็บงานไปเยอะมาก แล้วกำไรเท่าไหร่ครับ <laughs> ถามหากำไร <laughs> ถามหาคันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ครับ ได้ให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมก็ได้ทำรถเนี่ยทำเพื่อความสนุกสนานครับ ผมก็ไม่ได้มีอาชีพเดียวนะครับ แต่ว่าผมใจรักในอาชีพนี้ เพราะว่าผมเป็นคนรักรถ แล้วก็ได้ให้ทุกคนได้อุดหนุนกันอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าเลยดีกว่าครับ ไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในที่สุดก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูรถก่อนนะครับแล้วก็ตรวจสอบก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับเป็นไงครับเครื่องเงียบไหม
โอเคเลยโอเคเลย
<laughs> โอเคเลยครับดูสภาพก่อนพี่ตรวจสอบรถก่อน ตรงปกไหมอะไรไหม
โอเคเลยเนี่ยสวย
<laughs> สวยไหมครับ
อ่าครับ
สมที่รอ
ผมพี่รอ
<laughs> พยายามทำให้มันเต็มที่อะครับ
นะฮะ
เพราะว่าผมก็แทบไม่เหลือแหละแต่ว่า ก็พยายามบริการให้เต็มที่อะครับ ในส่วนที่ผมทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับทำไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้มันก็เดี๋ยวทาไอ้นั่นสักหน่อยหนึ่งมันอาจจะโดนยาขัดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ ทำสี
นี่มันจะไม่หลุดเหรอ
ไม่หลุดครับไม่หลุดครับเพราะว่ามันจะเป็นกิฟ เพราะว่าเขาถอดหมดอะพี่ตอนทำสี ครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมเช็ค กระจกเช็คอะไรมาให้แล้วก็ฉีดยางเคลือบ มันเป็นสเปรย์เคลือบกระจกอะครับหล่อลื่น
อืม
ครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันไม่ทำลายยางอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นน้ำยา
อืม
นั่นโดยเฉพาะเลย ฉีดล้างกระจกอะครับ
อ๋อ
เครื่องก็เงียบนี่สตาร์ทอยู่ ครับ
อ๋อตามคันนี้มาเหรอเอ้ย
ใช่ครับมาด้วยกัน
อ๋อ
<laughs> โอเคครับ แอร์เย็นมากนะครับคันนี้ ขนาดไม่มีฟิล์มนะก็เย็นนะ ใช้ได้เลยครับภายใน
ครับ
ครับ โอเคครับ ภายในสวยครับคันนี้สวยมากตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ลูกค้าตรวจสอบรถก่อนนะครับ ห้องเครื่องเดิมครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอน แต่เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับแล้วในส่วนของไอเนี่ยที่ว่ามันเปื้อนอยู่อ่ะผมไม่ได้ล้างนะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนยางไอ้นี่ให้ละ ครับ ตามจริงมันจะซึมๆตามขอบนะครับเป็นทุกคันพี่
อืม
ตามอายุมันนะฮะแต่ว่าผมก็
ครับ
service ให้
อ๋อนี่หม้อน้ำนี่เปลี่ยนใหม่เหรอ
เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยเพราะว่าหม้อน้ำเดิมอ่ะมันจะเป็นทองแดงนะพี่
อืม
มันจะระบายความร้อนไม่ดีสู้ตัวนี้
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อะไรนะฮะ
เป็นอะไรครับ
ยังไงนะครับ
หม้อน้ำเป็นอะไรอันนี้
มันเป็นอลูมิเนียมครับ
อ๋อวัสดุอลูมิเนียม
ใช่ครับจะระบายความร้อนดีกว่าพวกทองแดงนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยไม่ได้เหรอพี่
อ่ะ
สักหน่อยครับสักหน่อย
อายเปล่า
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่เคยออกกล้อง
<laughs> ลูกค้าจะไม่ขอออกกล้องครับ ก็อ่ะลูกค้าตรวจสอบรถเรียบร้อยแล้ว เดินทางมาจริงๆอ่ะเต็นท์รถก็ตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ แต่ว่าลูกค้าตั้งใจมาอุดหนุนนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่ปทุมธานีครับ ที่ตั้งใจมาอุดหนุนผมนะครับ นี่ แล้วก็ขอบคุณเสี่ยโตด้วย ที่เป็นธุระให้มารับถึงที่ อ่ะปิดก่อน
ร้อนร้อน
โอเค คันนี้เป็นไงเสี่ย
สวยเดิมสนิท
สวยเดิมสนิท
ครับผม
รถสวยนะคันนี้ Honda Civic Lev EK Lev นะครับ ปี 2000 นะคันนี้
ตรงรุ่นอ่ะซื้อเก็บนี่ใครซื้อเก็บชอบนี่ถือว่าโอเคเลย
เออ
ซื้อเก็บแบบขับเดิมๆ
ก็ถือว่าสวยมาก ขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยได้ไหมครับ <laughs>
ไม่ออกกล้องเดี๋ยวมีปัญหา
โอ้ไม่ออกกล้องอ่ะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง 168 Channel นะครับ ลูกค้าก็ขอจบคันนี้นะครับ ไปในที่เรียบร้อยนะครับ ก็ลงคลิปเพิ่งลงคลิปเมื่อเช้านี่เอง แล้วก็วันนี้ก็มาส่งนะครับ เรียบร้อยละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าละกันสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 168 Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ